หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ถ้าดูจากรูปภาพหน้าปกมาก็จะรู้นะครับว่ามันคือชื่อของมันเนี่ยคือเขียดงูนะครับ แต่สรุปแล้วมันคือเขียดหรือมันคืองูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมีคำตอบนะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะที่มันค่อนข้างแปลกนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ถ้าดูจากรูปภาพหน้าปกมาก็จะรู้นะครับว่ามันคือชื่อของมันเนี่ยคือเขียดงูนะครับ แต่สรุปแล้วมันคือเขียดหรือมันคืองูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมีคำตอบนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวน้องมาให้ดูก่อนนะฮะ ผมเอามาด้วยนะครับนี่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะให้ดูวิธีการจัดที่เลี้ยงนะเดี๋ยวเรามาดูตัวน้องกันก่อน นี่นะครับ นี่เป็นลักษณะของตัวน้องนะฮะ นี่คือเขียดงูนะครับ จะมีลักษณะสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสีอีกทีหนึ่งนะฮะก็สำหรับเขียดงูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันว่าสรุปแล้วมันคือเขียดหรือมันคืองูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเขียดครับ มันคือเขียดชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าแค่มันไม่มีแขนไม่มีขานะครับ มีลักษณะที่คล้ายๆกับงูนะครับ คล้ายๆงู คล้ายๆปลาไหลนะฮะ แต่ว่ามันได้ชื่อว่าเขียดงูนะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายๆงูนั่นเองนะฮะ นี่จริงๆแล้วมันคือเขียดนะ ฉะนั้นเป็นเขียด เขียดมันก็เหมือนเหมือนกันอะเขียดไม่มีพิษนะครับ ตัวนี้ก็เลยคือไม่มีพิษนะครับ เขียดงูก็เป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษนะครับ แล้วก็นิสัยดีนะครับ ไม่ดุไม่ก้าวร้าวนะครับ เพราะว่า ตาของเขาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ คือตาของเขาเนี่ยมันเหมือนโดนผิวหนังปกคลุมไว้นะฮะ แล้วก็เหมือนแบบ มันเล็กมากอะจนแบบมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แทบจะไม่เห็นเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็จะมีหนวดเล็กๆอยู่ใกล้ๆดวงตานะครับ แต่แถวปากนะสำหรับผมนะครับ เขียดงูนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆ ทั้งปลาไหลแล้วก็ไส้เดือนด้วยนะครับ คล้ายๆหมดอะปลาไหลไส้เดือนงูแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มันคือเขียดนะครับ เขียดงูเนาะ ก็ ลำตัวของเขาเนี่ยก็จะลื่นๆนะครับ อารมณ์เหมือนมีเมือกอะ อารมณ์เหมือนเราจับพวกกบเขียดหรือว่าไส้เดือนนะครับ ที่มันจะมีเมือกเหนียวๆหน่อยนะฮะลื่นๆเนาะ ก็สำหรับเจ้าเขียดงูนะครับ เราจะเจอเขาได้ในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าเขาจะออกมาใน เวลาที่มันแบบพื้นที่เราอะชื้นแฉะนะครับ เขาจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มันชื้นแฉะนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วเขาก็จะออกในเวลากลางคืนนะครับ เป็นเขากินไส้เดือนเป็นอาหารนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลากลางวันเนี่ยก็จะเจอเขาได้น้อยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเจอไม่ได้ เจอได้น้อยเท่านั้นเองนะฮะ จะเจอได้เยอะในเวลากลางคืน หลังอารมณ์แบบหลังฝนตกใหม่ๆ แบบไส้เดือนอะไรเงี้ยออกมาเยอะแยะเยอะแยะมาเลื้อยตามดินอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ก็จะออกมาเพื่อกินไส้เดือนนะครับ เขาจะออกมาในเวลาที่มันพื้นที่ชื้นแฉะนะครับ และสำหรับเวลาฤดูหนาวกับฤดูแล้งเนี่ยครับ เขาก็จะทำการจำศีลนะครับ โดยการจำศีลของเขาเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในพื้นที่ที่มันชื้นแฉะนะครับ เขาก็จะมุดลงไปใต้ดินนะครับ ไปอยู่ใต้ดินที่สามารถชื้นแฉะได้ทั้งปีนะครับ ชื้นแฉะได้จนกว่าแบบจะหมดช่วงที่มาถึงฤดูฝนนะครับ ไม่ใช่ทั้งปีเนาะ แล้วเขาก็จะออกมาในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเขาไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันชื้นแฉะเนี่ย ผิวหนังของเขาเนี่ยมันจะแห้งนะครับ เพราะว่าเขาต้องการความชื้นในการที่จะอ่าเรียกว่าอะไรอะ ดูแลร่างกายของเขาเนี่ย คือถ้ามันแห้งเนี่ยเขาอาจจะตายได้เลยนะสำหรับพื้นที่ที่เขาอยู่เขาต้องควบคุมอุณหเอ้ยควบคุมแบบความชื้นในร่างกายเออถูกละต้องใช้อ่าการควบคุมความชื้นในร่างกายนะครับ เพื่อให้เขาได้อยู่รอดนะครับสำหรับน้องเขียดงู เขียดงูนะครับไม่ได้มีเพียงแต่ชนิดนี้ชนิดเดียวนะครับ เขียดงูมีอยู่หลายชนิดนะครับ แต่ที่เอามาให้ดูนี่คือเป็นเขียดงูที่พบได้ง่ายนะครับในประเทศไทยนะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเขียดงูเกาะเต่านะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อนะผมก็ผมก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดมันมันผมจำชื่อสัตว์หลายอย่างอาจจะมีการจำผิดพลาดไปบ้างแต่ว่าชื่อนี้น่ะน่าจะใช่ละเขียดงูเกาะเต่านะครับ ก็ จะมีลักษณะสีที่ด้านบนนะครับ จะออกสีแบบอ่าม่วงๆเทาๆนะฮะตรงขีดกลางนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบเทาๆม่วงๆเหมือนเดิมนะฮะ โดยเขียดงูนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นๆนะครับ ว่ามันคือเขียดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นเขียดเนี่ยมันก็จะไม่มีพิษนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปกัดคนอะไรเงี้ยมันไม่กัดอยู่แล้ว เออแทบจะกัดไม่ค่อยกัดคนอ่ะ คือเขียดงูเนี่ย มันไม่เป็นอันตรายต่อคนนะผมจับมันก็ไม่กัด เพราะว่ามันปากมันมีหรือเปล่าผมไม่เห็นเลยนะมันจะกินพวกไส้เดือนอ่ะ มันน่าจะปากเล็กหรือเปล่า แล้วมันก็ไม่ได้กัดมันไม่ได้ดุร้ายนะฮะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีพิษด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเจอเนี่ยอย่าไปทำร้ายเขานะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้มีอันตรายต่อมนุษย์เลย ถึงแม้รูปร่างลักษณะหน้าตาเขาเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวไปสักนิดหนึ่งนะฮะหลายๆคนเจออะผมก็เข้าใจแหละว่ามันน่ากลัว หลายๆคนอาจจะกลัวนะ แต่ว่า ครับเมื่อกี้นะครับ ขอโทษทีนะครับ พอดีเมื่อกี้มีคนเดินมานะครับ แล้วก็เขาได้มาทำการสอบถามข้อมูลนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับ ผมก็ได้ทำการอธิบายเขาไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของเรานะครับ ก็จากที่พูดค้างคาไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเวลาเจอเจ้าเขียดงูเนี่ยนะครับ ก็อย่าไปทำร้ายเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่มีอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู วิธีการจัดที่เลี้ยงสำหรับเขียดงูนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราอยากจะเลี้ยงเนี่ยเราจะจัดไปในทิศทางไหนและแบบใดนะครับ และให้อาหารเนี่ยควรจะให้ยังไง นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับสำหรับการจัดที่เลี้ยงให้น้องเขียดงูนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาน้องเขียดงูออกไปก่อนนะครับ ก็สำหรับดินตัวนี้นะครับจะเป็นที่รองพื้นสำหรับเขียดงูนะครับ เราจะใส่ไว้ในกล่องที่เลี้ยงเขียดงูนะครับ โดยดินนี้นะครับจะมีส่วนผสมของดินนะครับ ดินตัวนี้จะเป็นดินร่วนนะครับ แล้วก็ผมจะใส่สเปกนัมมอสนะครับ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ลงไปนะครับ สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ทำการขยำขยำให้มันเข้ากันนะครับ ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดูตอนผมบีบน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการจัดกล่องเลี้ยงเขียดงูนะครับสำหรับไส้เดือนนะครับ ผมก็จะหาเอาแถวนี้นะครับ ขุดเอาตามใต้ดินแถวๆนี้นะครับ จะมีไส้เดือนซ่อนอยู่ แต่ละพื้นที่ก็จะมีไม่เหมือนกันเนาะ ผมก็จะใส่ไส้เดือนลงไปในกล่องเนี้ย สัปดาห์ละสองตัวนะครับ น้องจะกินหมดไม่หมดนะครับ ผมก็ใส่ทิ้งไว้นะครับ สัปดาห์ละสองตัวนะ การให้อาหารก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่ยากครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้องเขียดงูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาหาข้อมูลนะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ ถ้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็จะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของคุณนะครับ ก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับทราบข้อมูลจากคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย